ครับสวัสดีครับพบกับขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ คลิปนี้เรามาอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศนะครับจังหวัดบุรีรัมย์ อยู่ในตัวที่ว่าการอำเภอนะครับเดี๋ยวจะพา วนรอบๆบริเวณตัวอำเภอลำปลายมาศนะครับ เป็นอำเภอขนาดใหญ่ของ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับมีแนวเขตติดต่อกับอำเภอห้วยแถลงนะครับของจังหวัดนครราชสีมานะครับ คลิปนี้จะพาไปดูที่ดินนะครับเป็นที่ดินทำสวนนะครับอยู่ ห่างจากตัวที่ว่าการอำเภอไปประมาณสี่กิโลเมตรนะครับ ที่ดินที่เราจะพาไปดูในวันนี้นะครับมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเนื้อที่ ยี่สิบหก ไร่ ยี่สิบเก้า ตารางวานะครับ ห่างจากที่ว่าการอำเภอไปประมาณ สี่กิโลเมตรนะครับห่างจากตลาดสดเทศบาลนะครับห่างจากโรงเรียนลำปลายมาศนะครับประมาณ สามกิโลเมตรนะครับ ที่ดินที่เราจะพาไปดูในวันนี้นะครับ ออยู่ที่ตำบลหนองคูนะครับอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ห่างจากถนนสี่เลนเข้าไปประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะครับจะเป็น ถนนหินคลุกนะครับตลอดทั้งเส้นเลยนะครับ จะมีบ้านหนองกระโดนนะครับอยู่ ด้านในนะครับ ที่ดินของเราจะอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านหนองกระโดนนะครับ ปัจจุบันนี้ให้ชาวบ้านนะครับเช่าปลูกอ้อยนะครับ สำหรับบริเวณรอบๆแปลงที่ดินก็จะเป็น ทุ่งนานะครับเป็นนาข้าวหอมมะลิของชาวบ้านนะครับ บริเวณนี้ยังอยู่ในเขตพื้นที่ของอำเภอลำปลายมาศอยู่นะครับ ด้านหน้าเราจะเป็นวงเวียนนะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับบริเวณนี้นะครับ ไปตามถนนสี่เลนนะครับอีกประมาณ สองจุดสี่ กิโลเมตรนะครับ อาจจะถึงแปลงที่ดินของเรา ที่ดินของเราจะอยู่ห่างจากถนนสี่เลนเส้นนี้นะครับไปอีกประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะครับเข้าไปยังบริเวณแปลงที่ดินนะครับอีกเจ็ดร้อยเมตรก็จะถึงแปลงที่ดินของเรานะครับ ถนนที่เราวิ่งเข้าไปนี้นะครับเป็นถนนหินคลุกนะครับกว้างประมาณสี่เมตรนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับอยู่ระหว่างการ ขออนุมัติงบประมาณนะครับเพื่อก่อสร้างเป็นถนนคอนกรีตนะครับ รูปแปลงที่ดินของเราจะเป็นลักษณะตามรูปภาพนะครับตาม รูปในโฉนดนะครับ ยี่สิบหก ไร่กับอีก ยี่สิบเก้า ตารางวานะครับ ถึงแล้วนะครับที่ดินของเราอยู่บริเวณฝั่งขวามือนะครับที่เป็นไร่อ้อยนะครับ บริเวณรอบๆก็จะเป็น นาข้าวนะครับของชาวบ้านนะครับเป็นข้าวหอมมะลินะครับ เดี๋ยวผมจะขับรถนะครับ ไปยังบริเวณแนวเขตที่ดินที่อยู่ด้านหน้านะครับ ปัจจุบันนี้ให้ชาวบ้านนะครับเช่าปลูกอ้อยนะครับตลอดทั้งแปลงเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้สามารถนะมองเห็นแนวเขตได้ชัดเจนนะครับตามแนว ไร่อ้อยนะครับ รูปแปลงที่ดินก็จะเป็นลักษณะตามรูปภาพนะครับฝั่งซ้ายมือด้านบนนะครับ จะมีสระน้ำอยู่ในแปลงที่ดินของเรานะครับ สระน้ำมีขนาดประมาณหนึ่งไร่นะครับ แนวเขตที่ดินของเราจะอยู่บริเวณนี้นะครับ เป็นแนวคันนานะครับอยู่ ติดกับ แปลงอ้อยนะครับทั้งหมดเลยนะครับ แปลงนี้มีหน้ากว้างติดถนนเส้นนี้นะครับประมาณห้าสิบเมตรนะครับ ลึกเข้าไป สองร้อยเก้าสิบเมตรนะครับ ด้านท้ายแปลงที่ดินนะครับจะมีความกว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมบริเวณ สระน้ำที่อยู่โซนด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับ บริเวณนี้นะครับเหมาะแก่การทำการเกษตรนะครับ แนวเขตที่ดินของเราจะอยู่บริเวณต้นไม้ใหญ่นะครับ ฝั่งขวามือที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านะครับ บริเวณนี้จะมีการถมดินไว้บางส่วนแล้วนะครับ บริเวณ ด้านหน้าก่อนที่จะถึงสระน้ำนะครับ เป็นแปลงไร่อ้อยทั้งหมดเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ เดินทางมาดูนะครับ สามารถ ดูแนวเขตที่ดินได้นะครับ จากไร่อ้อยแปลงนี้นะครับ เป็นแปลงไร่อ้อยแปลงเดียวนะครับ นอกนั้นก็จะเป็น แปลงนาของชาวบ้านนะครับ เป็นนาข้าว นี่นะครับคือสระน้ำที่อยู่ภายในบริเวณแปลงที่ดินนะครับ มีขนาดประมาณ หนึ่งไร่นะครับ ใช้เก็บน้ำไว้ ใช้สำหรับทำการเกษตรนะครับ ในช่วงฤดูแล้งนะครับ สระมีความลึกประมาณสี่เมตรนะครับ อยู่ห่างจากหมู่บ้านมาประมาณสองร้อยเมตรนะครับ สามารถขยายเขตไฟฟ้าเข้ามาได้นะครับ อีกประมาณสองร้อยเมตรนะครับ หรือท่านใด อยากจะรอการขยายเขตไฟฟ้านะครับ จากทางอบต.ก็ได้นะครับ ที่ดินบริเวณนี้อยู่ในพื้นที่ของ อบต.หนองคูนะครับอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่นะครับคือพื้นที่โซนด้านหน้านะครับ เป็นแนวไร่อ้อยทั้งหมดเลยนะครับ แนวเขตที่ดินของเรา หน้ากว้างติดถนนห้าสิบเมตรนะครับ ลึกเข้าไปเกือบสามร้อยเมตรนะครับ ด้านท้ายแปลงที่ดินจะมีความกว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ ยี่สิบหก ไร่ ยี่สิบเก้า ตารางวานะครับ เจ้าของที่ดินตั้งราคาขายไว้ที่ไร่ละ สองแสน บาทนะครับ ขายยกแปลงนะครับ ไม่แบ่งนะครับ แปลงนี้นะครับเหมาะแก่การซื้อเก็บไว้นะครับทำปศุสัตว์นะครับทำการเกษตรได้นะครับ หรือจะสร้างที่อยู่อาศัยในภายภาคหน้าก็ได้นะครับ เป็นทางผ่านเข้าหมู่บ้านนะครับที่อยู่ด้านใน ห่างจากตัวอำเภอลำปลายมาศมาประมาณ สี่ กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากจะเดินทางมาดูแปลงที่ดินนะครับ สามารถ ดูพิกัดนะครับ ตามรายละเอียดที่ให้ไว้ในประกาศนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ